สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ พร้อมกับสตรอเบอรี่สดๆจากสวนนะคะ ที่เราไปเก็บกันนั่นเองค่ะ วันนี้จะมากินโชว์ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลย อย่างนี้ ดูค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ใหญ่มาก คือ คือแบบว่า คืออย่างนี้เลย นี่ ให้ดู คือหวานมาก ปุ้ยชิมแล้วเนาะ แล้วก็จะมาให้ดูเนื้อข้างในค่ะ อืม แล้วกรอบมากทุกคน คือ สวนที่ปุ้ยไปทุกปีอะ <coughs> หวานแต่ไม่กรอบ แต่สวนเนี้ยคือแบบ แนะนำเลย คือทั้งหวานทั้งกรอบอร่อย คือแล้วลูกใหญ่ ปกติอ่าหน้าเนี้ย เดือนธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงลูกเล็กแล้ว ประมาณ เล็กกว่านี้นิดนึง เล็กกว่านี้นิดนึงค่ะ อันนี้ก็ถึงยังถือว่าใหญ่นะคะ ยังถือว่าใหญ่อยู่ แต่ส่วนนี้เหมือนกับเขาดูแลดีอ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูมันใหญ่มาก อืม ไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลยนะคะ อร่อย อือหือ อย่างฟิน อืม มันจะกรอบนิดๆ ไม่ได้กรอบเยอะนะคะ อืม มันกรอบนิดๆ อืม เลิศค่ะ ทุกคนดูนี่ อือหือ อือหือ อืม อือหือ อืม ลูกนี้หวานมาก อื้อหื รู้ไหม ปุ้ยมานิวซีแลนด์ปีแรก ปุ้ยจะเล่าให้ฟัง ปุ้ยทำพริกเกลือไปด้วย เมื่อก่อนปีแรกอะคืออยากแบบ อ่า อยากไปสวนสตรอเบอรี่มาก คือตอนอยู่เมืองไทยอะอยากไปอยู่แล้ว แต่ไม่เคยได้ไป ทุกคนก็รู้ว่าสตรอเบอรี่เมืองไทยมันรสชาติยังไงเนาะ ปุ้ยก็คิดว่า ถ้ามาที่เนี่ย มันจะรสชาติเหมือนเมืองไทย เออคือออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวนำหวานน้อยอย่างเงี้ย เออ บ้านเราก็จะทานกับพริกเกลือเนาะ แต่พอปุ้ยไปใช่ไหมปีแรก ปุ้ยทำพริกเกลือไปด้วยค่ะทุกคน คือ คือแบบ พอ พอเราทำพริกเกลือไปว่าจะเปิด เปิดใช่ไหม คือปุ้ยยังแบบกำลังจะเปิด
อืม
แล้วปุ้ยเกิดไปชิมก่อน คือแบบโอ้พริกเกลือลืมไปได้เลย คือแบบมันไม่สามารถจิ้มกับพริกเกลือได้ทุกคน คือมันหวาน
ชูช
หวาน หวาน
ู
คือหวานละมุนปากมากค่ะ
ชูชู
คือแล้ว แล้วพริกเกลือ พริกเกลือกระปุกนั้นก็คือต้องเททิ้งอย่างเดียวค่ะ คือไม่สามารถ เอ่อ เอามากินกับสตรอเบอรี่ที่นี่ได้เลยนะคะ
มัมมัม
แต่ถ้าใครจะกินก็ได้
มัม
เราเรา
มั
เราก็เก็บที่มีแบบ
มัม มัม
ที่มีออกเขียวๆหน่อยแบบเออ
มัม มัม
ยังไม่สุกอะค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนั้นมันจะอม อ่า อมเปรี้ยวหน่อย ถ้าใครอยากกินแบบรสชาติออกเปรี้ยวๆ แต่ว่าปุ้ยเชื่อว่าทุกคนถ้าใครได้ไปฟาร์มสตรอเบอรี่นะ จะไม่อยากเก็บแบบนั้นมา ทุกคนก็ต้องอยากเก็บแดงๆ ลูกแดงๆ สวยๆ อย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย นี่คือสวยมากนะ อยาก อยากจะเก็บลูกแบบนี้มา ไม่มีใครหรอกค่ะที่แบบเก็บลูกเขียวๆ แล้วมากินทานกับพริกเกลือเนาะ ปุ้ยแหละคนนึงไม่เก็บมา ปุ้ยจะเก็บจากลูกแบบนี้มา ที่สวยงามมากเลยนะ อืม มันคือเลิศ ดูดูเนื้อข้างใน ดูอยากให้ดูเนื้อข้างใน มันไม่โฟกัสอ่ะ อือหือ อือหือ มันจะนานแล้วนะ คลิปนี้ปุ้ยก็กินไม่หมดหรอก ปุ้ยก็อยากมาจัดชุดสวยๆเนาะ คลิปนี้ปุ้ยขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย